สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ในคลิปนี้พาพี่น้องมาอัปเดตจักหน่อยครับบ่ได้ขับแมคโครเลยครับผม อำลาวงการแมคโครแล้วนะครับ ว่านะ อัดสองได้เลย <laughs> สุดได้ สามชาสุดได้
สุดเดาสุดเดา
สุดดาวพี่หนาพี่ตาเฮ้ยเว้ยมือนั่นทายไปคลิปหาย <laughs> หาไม่เห็นเลยเสียดายแล้วไม่ได้ลง ไปลงใส่มือเนี่ย
กลาง
ที่กัดโคกลางนะ เพื่อเอาหลายร้อยรถไปเลย
มาดู
โอ้ยฝุ่นว่ะ ขึ้นครับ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 แล้วหนารถหก โอ้หนารถฝุ่นหลาย โอเคครับ เดี๋ยวมาอัปเดตสู่พี่น้องครับ ต่อไปนี้นะครับผมได้อำลา จากวงการ อาชีพรถแมคโครเลยได้ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่า ผู้ใดมาขับเปลี่ยนผมแทนผมนะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมนำเลยนะครับเด้อ มื้อนี้ก็อยู่กับทีมงานแสงสิริคือเก่าครับ แลน3คันครับผม เขียวน้ำเงินชมพูครับ โดยที่โคเบนะครับผมโคเบลโก้ ตักนะครับใส่6ตักเต็มๆยัดๆครับผม ไป ครับเดี๋ยวพาเข้าไปทักทายคนขับครับ คนขับไม่เป็นยังไงเนาะคนขับไม่นี่เนาะ เบิ่งกันครับว่าผู้ใดมาเปลี่ยนผม นี่ก่อนอื่นเบิ่งลีลาการ ตักการจกการขุดก่อนครับ <laughs> มันเร็วโพด <laughs> อันนี้ คิดว่ายังบ่ทันได้ชินนะครับเนี่ย เป็นมือแรกนะครับ ของการขับ น่าจะเร็วโพด สวัสดีวันที่3 สิงหาคมครับ เป็นวันอังคารครับผม นี่ครับเดี๋ยวมาอัปเดตหน้างานกันนะครับว่าผมตักไปฮอดไซจังใดจังใดแล้วนะครับโอ้โห โอ้จัดเต็มอุ้มครับประมาณ2ลูกบาศก์คิวครับ ครับที่ผมขุดมาครับตรงนี้จะให้ พ่อเราขุดต่อครับ ที่ผมขุดมา3 มือนะครับผม3 มือได้ซ้ำนี่แหละ ว่ารถดำมันแลนไก่ครับปกติมันจีเลี้ยวได้ครับนี่ แล้วก็เที่ยวคนเดียวฮอดนี้นะครับ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งโชเฟอร์กัน นะครับ
ครับสวัสดีครับ
โชเฟอร์ใหม่
สวัสดีตอนเช้า น้องไม้แขวบ่ทันปง
<laughs> มันมาท่านปวงเลยมันหลุดออกเบิด <laughs>
บ่ทันปงบ่ทันปงใหม่เนาะ
โอ้ยแสดงว่าอายุท่านได้หลายตัวดิ <laughs> เอาเป็นยังไงว่ารถใหม่ขั้นใหม่
บ่ ดีอยู่
ดีแบบใดครับเป็นยังไง
ครับดีเบานิ่ม
โอ้
แอร์เย็นเพลงบ่ดัง
โอ้ที่หลังพกวิทยุตัวบัดนี่ ใครก็ซูมิโตโมะปะ
ให้คนละแบบ
เดี๋ยว ตัวนั้นมันเป็นยังไงก็นิ่มดีคือกัน
นิ่มตัวนั้นทำใจเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะตัวนี้มันทำใจไว้เร่งสุดก็จ้วงเอาเต็มกุ้งกีแล้วเนาะ
โอ้ <laughs> ตัวนั้นมันสีซ่ากว่ากันแม่นบ่
ตากว่าแล้วเนาะ ตักเดี๋ยวเศร้าเมื่อยเนาะ
โอ้ย
จนมืดแต่ก็มองเนาะ
ครับ
มันกดบ่เข้า มันบ่แห้ง
อันนี้ตองคนๆกับวุบวับวุบวับหล่นมันบ่พอใส่โหมดใด โหมด S โหมด
ใส่
S เตา
ใส่
อัน
หมดมัน
ข้างหน้าพี่ครับอ่ะ นี่ครับ
ใส่เตา
อันนี้เตากระต่ายก็คือมันแลนซ่าแลนเร็วมักแลนซ่าแลนเร็วนี่เตากระต่าย นี่โหมดมันมี S มี S กับ H มี H กับ S มี S กับ H <laughs> บ้านเฮา S กับ H นะ ลองโหมดสมันละ
ใส่แต่ละ
สมันละตัวนี้ใช้โหมดเต้าอยู่สมันละว่าก็เร่งคันเร่งเอามักซ่ามักคอยมักเร็ว พอเติมน้ำมันหลายไปนะ 3,000 บ่
แต่ละสี่ถังเพิ่นน่ะ
ที่ถังประมาณ 3,000 แหละ 3,000 นี่ก็
นี่ที่เจลบีเพิ่น
<laughs> แต่ว่านั่นอยู่ทางนั้นผมเอาไปทางนั้นเด้อ เที่ยวไอ้ดินเพิ่นขุด เอาฮอดขอบคู่สาก่อนเด้อ นี่สุดนี่ แล้วก็ไปไล่ทางพุ่นออกมา คือกันนั่นแหละระดับเดียวกันมาเลยไอ้ตรงท่อตรงนั้นจกออกให้เพิ่นน้ำหน่อยเด้อ
ถ้าพูด ทอติ
ครับท่อประมาณ 6-7 นิ้วนี่แหละ นี่ครับมือแรกครับเป็นได้ปะเป็นแต่แก่นเป็นแต่แน่นปะ เป็นแต่ได้เรื่อยๆปะ
อยู่กับความเคลื่อนไหว
แต่ <laughs> เพราะว่างานมันสำบายได้แมคโครเนี่ย
ว่าอยู่แล้ว
ครับ
อยู่กับสภาพร่างกายแต่ละมื้อมาบ่ถือกินน้ำมันดีเซลนอนบ่หลับว่ะ
บื้ย เพื่อนครับรถดูดซ่วมตัวเนี่ย <laughs> ได้กันไม่ได้ดูดนอนบนรับเพื่อนตัวเดียว
เลือดบ่แม่นนั่นเลือดนี่เนาะเลือดน้ำมันเนาะ
บุ้ยสายสร้างสายซ่อมด้วยนี่
สายสม
ครับ
ถ้าดังนอนเนาะ
คิดว่า มือนี้มือเอื้อเป็นแต่เขามือไปได้ไป หรือเขาแล้ว
ปรับเอาจับพี่แหล้วเนาะ
เออ
ไม่รุ่นมากก็จับ
มัน อ๋อก็ยับขึ้นเรื่อยๆตามสเต็ปติ
อันแรกก็จับ ตาม
คิดว่า คนมีประสบการณ์ด้านการขุดมาแล้วก็บ่โดนดอก
คันมันนั่นก็มือก็ยู่ไว้คือตัดแก๊สน่ะก็ยู่ไว้จั่งซี้จับพี่เนาะ
มือเดียวก็เต็มที่ก็เข้ามือแล้วละ ครับ มันค่อยสิบ่กระดกแห้ง
เพราะ แม่นมือ
บัดขับชินแล้วก็ยับขึ้นมาเรื่อยๆติ
คัน ขับชินแล้วก็มาพี่แหล้วเนาะรู้จักจังหวะ
ครับผมครับนี่ก็เป็น
คือเย็บผ้าตั่ว
เทคนิคครับผมเทคนิคสำหรับมือใหม่ยังบ่ทันได้คุ้นกับรถขุด นะครับปกติพ่อผมนี่ครับซูมิโตโมครับงานชลประทานอยู่ในเขื่อนครับ เนื่องจากด้วยที่ว่า <laughs> เฮ็ดงานไปแล้ว 2-3 เดือนเงินบ่ออกจักเที่ยครับ <laughs> เอาตรงๆเลย
เอาแต่หมายเลขบัญชีทุกมื้อ
เอาแต่หมายเลขบัญชีกันทุกมื้อว่าสิโอนให้ครับเงินบ่ออกนะครับผม ก็เลยบอกโอ้ยพ่อเศร้าวันสันดอกมาขับแทนผมมา พอดีอยู่ทางบ้านก็ มีงานหลายอย่างครับบ่ว่าจะเป็น ไถให้ปลูกอ้อยไถให้ปลูกมัน
เพิ่นตกลงเอาเลยเด้ซะนี่นี่
ตกลงเอาแล้วติ ครับผมทีมงานผมทางเฒ่าแก่เนี่ยเพิ่นกะ สั่งซานี่มาอีกคันหนึ่งนะครับเป็นน้องใหม่
เพิ่นว่าพ่อกับลูกเลือกเอา
เว้ย
คุยกันเอาเด้อพ่อกับลูก
ผมให้เกียรติพ่อขับซานี่ไปเลยเดี๋ยวผมจะขับคันนี้คือเก่าแล้วนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ที่ผมให้พ่อมาขับกับบ่แม่นว่าหยังนะครับก็คือ งานอยู่บ้านมีนะผมสิเป็นไถให้ปลูกอ้อยไถให้ปลูกมันครับแล้วก็ตัดหญ้าคันแท้ใส่ปุ๋ยเขาสูบน้ำใส่หน้าปังพวกนี้ครับ ผมก็เลยอยากให้พ่อได้สำบายนะก็เลยไว้ให้เรามาเปลี่ยนนะผมนี่ก็ผมก็จะไปเฮ็ดงานตัวนั้นแทนทึ่งหาหญ้าให้งัวพวกนี้ครับมากมายหลายอย่างจิปาถะนะครับผม นะครับพอดีก็พ่อเราเฮ็ดงานบ่ได้เงินแค่พ่อออกมาเปลี่ยนผมมาสะดอกงานน้ำผมเฮ็ดนี่มันก็ สบายในระดับหนึ่งอยู่ได้สะดอกแอร์ก็เย็นรถคันเก่าเรานี่บ่มีแอร์นะครับผม
มี
มีอยู่บ่ แต่ว่าบ่เย็น
เย็นเย็นแล้ว
โอ้เย็นละเตี๋ย <laughs> จะมานั่งขับมือไหนเงี้ยแตกเลยผมไปเปลี่ยนพ่อโอเคครับมา เล่นน้ำพ่อนะครับผมมาเบิ่งหน้างานพ่อนะครับ แล้วก็มาบอกแนวเราขุดครับเพราะว่าเรามาขุดต่อผมแล้ว ก็จะบ่รู้ครับว่าขุดตะไสไปไสนะครับผมนี่ที่ผมขุดไว้นะครับ ต่อจากนี้ไปครับผมก็สิมีเวลา หลายขึ้นนะครับเดี๋ยวเจอกันครับงานรถไถเดี๋ยวเจอกันนะครับผม งานรถไถ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหน้างานพ่อวัดครับ อำลาวงการแมคโครนะครับผม แต่ว่าเฒ่าแก่ก็สั่งแมคโครมาอีกเลยได้ครับคันหนึ่งคิดว่าผมจะได้มาขับคันนี้คือเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อไปขับซานี่คันใหม่ นะครับผม นี่ครับ ให้พ่อมาขับ ก็ ผมจะไปเฮ็ดเวียกแทนนะครับเพราะว่ามันหลายอย่างครับอยู่บ้าน ซึ่งพ่อเราก็อายุหลายแล้วก็อยากให้เราสำบายครับบ่แม่นว่ามันหนักเด้ครับนี่มันก็ นี่ครับอยู่จังซี่แหละนอนอยู่ในหัวเก๋ง นะครับผมเปิดแอร์ นอนสบายก็ สำหรับผู้เฒ่าเนี่ยงานผู้เฒ่าเนี่ยผมก็ว่ามันบ่ได้หนักเด้ครับนี่เพราะว่ามันบ่ได้แบกบ่ได้หามนะครับเป็นงานใส่สมองออกแค่กำลังมือนะครับ รายได้ก็ถือว่า คันเฮ็ดเต็มที่ก็ได้หลายกว่ารายวันแหละครับ สำบายกว่านะครับผม เพราะว่ามันเป็น อาชีพติดตัวด้วยครับเนี่ย บ่ว่าสิ ตาสีตาสานี่มาขับได้เลยนะครับมันก็มีประสบการณ์มีเทคนิค ของการขับคือกันนะครับผม นี่ผมก็พาเขามาเบิ่งครับว่า ไปจั่งใดมาจั่งใดครับ คิดว่าจะเล่าขับไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังของผมก่อนนะครับ เดี๋ยว มี โอกาสมีเวลาเดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งหน้างานรถไถนะครับเขาวัด ดันดินอยู่พุ่นละนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ โปรแกรมผมก็คือสิไปสูบน้ำใส่หน้าปังครับเราตัดหญ้ากันแท้ แล้วก็ ตัดหญ้าใบเขานะครับผม แล้วก็หว่านปุ๋ย <laughs> เรียบร้อยแล้วก็ ไปไถปลูกอ้อยต่อครับประมาณ 4-5 ไร่ละนะครับผม เรียบร้อยจากปลูกอ้อยแล้วก็สิไป ปลูกมันต่อนะครับผมปลูกมันประมาณ4-5 ไร่กันนี่แหละ แล้วก็ภายในแต่ละมือก็ได้ตัดหญ้าไปงัวซุมือครับแล้วก็ หน้าอยู่ทางบ้านหัวหน้าก็ได้นำไปใส่ปุ๋ยอีกนะครับ มากมายหลายอย่างนะครับผม อ่ะโอเคครับทุกท่าน นี่เขามาอัปเดตครับไปยังใดมายังใดผู้ใดมาขับแทนผมนะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาหลายขึ้นก็สิพยายาม หาโอกาส ไปถ่ายรถไถให้พี่น้อง FC ได้รับชมนะครับเพราะว่า ช่องผู้บ่าวรถไถนี่ส่วนมากสิมักเบิ่งรถไถกันเลยนะครับ คน ผู้ที่เพิ่นติดตามเขามากอะ ย้อนคลิปรถไถแหละครับคิดว่านะครับเพราะว่ามันก็ การเปลี่ยนแปลงได้มาขับแมคโครกับท่านหันคือว่าล่ะนะครับผม ใจจริงผมอยากถ่ายหน้างานให้พี่น้องได้รับชมกันนั่นแหละนะครับผม หน้างานรถไถนะครับผม อ่ะโอเคครับทุกท่านเดี๋ยวคลิปนี้สิขอลำลาไปก่อนนะครับเด้อ มาอัปเดตสู่กันฟังจักหน่อยครับ เดี๋ยวพ้อกันในคลิปต่อไปครับผมในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ